คืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมนิดา ผลการตรวจเลือดคนบนเรือพบยาเสียสาวในพยานบุคคล1ราย ยังเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองสำหรับการเสียชีวิตปริศนาของแตงโมนิดา ที่แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า 2 เดือนแล้ว และมีการสรุปสำนวนคดีไปแล้วเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบเพิ่มอีก 20 ประเด็นสำคัญและล่าสุดในวันที่ 10 พฤษภาคม ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าพบยาเสียสาวในพยานบุคคลบนเรือ1ราย ผู้ตรวจการแผ่นดินเผยว่ายังไม่ได้รับคำชี้แจงจากตำรวจ ปมไม่ตรวจหาสารเสพติด2ผู้ต้องสงสัยบนเรือคดีแตงโมนิดา และวันที่ 9 พฤษภาคม เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกล่าวว่าขณะนี้ได้รับหนังสือการตรวจสอบข้อเท็จจริง จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ตามที่ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้ยื่นร้องเรียนขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน พิจารณาและแสวงหาข้อเท็จจริง ตลอดจนตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี กรณีเลือกปฏิบัติในการตรวจหาสารเสพติด และแอลกอฮอล์ในร่างกายของพยานจำนวน 3 คน แต่ไม่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพยานอีก 2 คน ซึ่งเป็นคดีเดียวกันและอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเดียวกัน